สวัสดีครับ ผมเปียกข้าวปุ้นบายกระฉ่อนนะครับกะฉ่อน.com วันนี้อยู่ที่ลานชุมชนของชาวลานมะขาม-บ้านหม้อนะครับพร้อมด้วยหนูๆน้องๆพ่อแม่พี่น้องนะครับของชุมชนลานมะขาม-บ้านหม้อที่มารวมพลังรวมใจกันคัดค้านกับคำสั่ง ที่ไม่เป็นธรรมของพ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะสั่งให้รื้อถอนศาลชุมชน สนามเปตองและลานกีฬาบางส่วนนะครับซึ่งเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งเป็นเงินบริจาคของพ่อแม่พี่น้องร่วมกันสร้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับท่านประธานชุมชนนะครับคุณวันชัยลาภวิไลพงศ์สวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับคุณเปียก
นั่นนะครับสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องต่อสู้แล้วก็แหมมันก็ต้องเดือดร้อนถึงประธานชุมชนแหละครับมีความรู้สึกไงบ้างครับ
อย่าใช้คำว่าเดือดร้อนเลยเดี๋ยวฮะเราเป็นตัวแทนของชุมชนนะฮะสิ่งไหนที่เราทำแล้วเนี่ยแล้วชุมชนได้ประโยชน์เราก็ต้องทำซึ่งบางทีมันอาจจะไปผิดกฎหมายซึ่งเราก็ไม่รู้แต่ว่าที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเราก็ได้มีการคุยกับทางเขตเขามาเป็นระยะระยะ
ครับผม
เราก็คิดว่าเขาก็คงอนุญาตให้เราทำ
ครับ
นะครับ ในเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยในเมื่อเขาเขตเขาไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรแต่เราก็จะขอทวงความเป็นธรรมให้กับพี่น้องเนี่ยเด็กๆเล็กๆลูกหลานตามดำ
ครับ ครับ
ได้ใช้สถานที่เนี่ยไว้ เล่นชิงช้าได้พักผ่อนออกกำลังกายคนเฒ่าคนแก่ได้มานั่งผมเห็นอย่างนี้ผมก็มีความสุขแล้วคุณเปียก
ซึ่งผมได้ข่าวว่าเรามีการพัฒนาจากส้วมเป็นศาลอันนี้จริงไหมครับ
ก็ตรงที่พวกเรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีส้วม อยู่ทั้งสองสามที่
พูดง่ายโถขี้ฮะที่เขาทิ้งไว้ให้เนี่ยนะ
ใช่ ก็อย่างว่านะครับเราก็เคย
ครับ
ร้องเรียนไปแล้วทำหนังสือไปแล้วทางวาจาก็แล้วเขตเขาก็ ไม่ได้มาทำให้เราผมก็เลยต้องรวบรวมเงินกับพรรคพวกเพื่อนฝูงเลยฮะ
คุณวิทย์วารุณ
คุณวิวัฒน์รุนแล้วก็เพื่อนๆท่านอื่นก็แล้วก็ชาวบ้านเนี่ย5
ครับผม
บาท 10 บาท
ครับ
ตามแต่ จิตศรัทธา
ครับ
ก็ได้เงินมาเราก็มาทำสิ่งให้เกิดประโยชน์กับส่วนรวมเนี่ยคุณเปียก
อ้าวนี่ก็คือเสียงของท่านประธานชุมชนนะครับคุณวันชัยลาภวิไลพงศ์ ครับตามที่มีคำสั่งของสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ให้มีการรื้อถอนศาลชุมชนสนามเปตองลานกีฬาบางส่วนพ่อแม่พี่น้อง ยอมไหมครับ ไม่ได้ยินเลยยอมไหม ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือพลังเสียงของประชาชนนะครับชุมชนลานมะขาม-บ้านหม้อนะครับที่มาลงฉันทามติไม่เห็นด้วยนะครับที่จะมีการรื้อถอน ท่านประธานครับทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับก็อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นเขตบางกอกใหญ่หรือ กทมนะครับหรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
ครับ
อยากให้พวกท่านมาดูก่อนมาพิสูจน์ก่อนว่าสิ่งที่พวกผมทำเนี่ย เราทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม
ครับ
ไม่ใช่ของส่วนตัวหรือของคนใดคนหนึ่งนะครับไอ้สิ่งที่ท่านเห็นเนี่ยกับสิ่งที่ท่านไปรับรู้มาเนี่ยว่ามันตรงกันหรือไม่กับข้อเท็จจริงนะครับ
ที่มีคำสั่งรื้อถอนอะไรเนี่ยนั่งเทียนหรือเปล่าครับท่านประธาน
ครับครับครับ ครับ ก็ผมก็ตอบไม่ได้ว่าจะนั่งหรือไม่นั่งนะครับเพราะว่าก็อยากจะให้ท่านมาดูก่อนแล้วกัน
ครับ
ว่าสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยมันเป็นอะไรยังไง
คือบางทีผมมีข้อสงสัยว่าท่านที่ดูชมคลิปนี้อยู่เนี่ยมันมีการเตรียมกับประชาชนไหมหรือเป็นการวางแผนเอาไว้หรือเปล่าอันนี้ตรวจสอบได้ไหมครับ
ก็อย่างที่บอกนะให้เขามาตรวจสอบเองเลย
มาถามเองเลยว่ามีการนัดแนะอะไรไหมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไร
ใช่ ใช่ใช่ก็ลองให้เขาเข้ามาดูโดยที่วันธรรมดาหรือวันไหนก็ได้คุณเปี๊ยก
ครับ
แอบมาถามชาวบ้านเขาดูว่า สิ่งที่พวกเราทำเนี่ยหมายถึงผมกับเพื่อนผม
ครับ
นะฮะทำเนี่ยเราทำเพื่อส่วนรวมแล้วก็เงินชาวบ้านคนละ5 บาท10 บาทเนี่ยก็คือเกิดจากเงินของชาวบ้านที่มีจิตศรัทธาเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่เห็นเขาเด็ดณปัจจุบันเนี่ยคุณเปี๊ยก
ผมก็คิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเขาออกเงิน5 บาท10 บาท100 200จะเลยมาทุบของเขาที่ลูกหลานเขาวิ่งเล่นทุกวันนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ <laughs> ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเสียงของท่านประธานชุมชนแล้วก็พลังมวลชนของชุมชนลานมะขาม-บ้านหม้อนะครับที่มาคัดค้านแล้วก็ลงฉันทามติไม่เห็นด้วยนะครับที่จะให้รื้อถอนนะครับศาลชุมชนลานกีฬาสนามเปตองแห่งนี้นะครับ ครับอีกสักครั้งนะครับยอมไหมครับ ครับผมนี่คือสิ่งดีๆนะครับที่ทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอมนำเสนอมาโดยตลอดนะครับท่านสามารถติดตามรายละเอียดและคลิปดีๆได้ที่ทาง www.กะฉ่อน.com นะครับถ้าเป็นทาง Facebook ของเราก็ที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดนะครับถ้าเป็นทาง YouTube ก็ที่ช่องค่ายเพลงกะฉ่อนดอทคอม นะครับยอมไหมครับ สวัสดีครับ รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อนดอทคอม